สวัสดีค่ะ เจอกับเซลล์กุ้งอีกแล้วนะคะ ทักทายแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะสำหรับวันนี้นะเอาใจนะคะแฟนเพจ เอฟ ซี นะคะกระบะตอนเดียวนะคะเราอยู่ที่นะคะคอกซิ่งเพลาลอยนั่นเองนะคะ มาแนะนำนะคะวันนี้นะคะสำหรับนะคะ Toyota Revo สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะคะ มาพร้อมรถปีใหม่ไม่วิ่งน้อยนะคะแรงด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะคันนี้เป็นเกียร์เมนนวลนะคะ สองจุดแปด J Plus ปี สองพันสิบเก้า นะคะได้สีขาวนะคะ อ่าได้แม็กหน้านะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าเพลาตัวนี้เป็นเพลาของอะไรนะคะเอากระทะผ่าของ TCPY นะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันนะคะว่าคันนี้นะคะช่วงล่างของเขานะคะได้อะไรบ้างนะคะมาพร้อมนะคะคอกนั่นเองนะคะเสริมกระบะข้างนะสูงหนึ่งร้อยสามสิบเซนติเมตรนะคะ อ้าวมาพร้อมนะคะแหนบนะคะแหนบเก้าชั้นชกไขว้สี่ต้น แหนบเก้าชั้นชกไขว้สี่ต้นนะคะเพลาของ TCPY นะคะ เป็นกระทะผ่าของ TCPY เพลาของ TCPY นะคะคันนี้ก็มีใบวิศวกรนะคะลงเล่มพร้อมใช้งานนะคะ รองรับน้ำหนักห้าตันนะคันนี้ก็เหมาะมากๆสำหรับงานนะคะบรรทุกหนักนะคะเหมาะสำหรับงานนะคะ เป็นรถล่องนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะว่าสวยงามแค่ไหนสำหรับคันนี้นะเปิดประตูเข้าไปนะคันนี้ก็มาพร้อมกระจกไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะมาพร้อมเบาะผ้าพรีเมียมจากศูนย์นะเป็นเบาะแยกนะจ๊ะ แล้วก็นะคะที่สำคัญนะคะ อ่าได้เบรกมือนะคะคันนี้ก็มาพร้อม ความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส ไมล์วิ่งอยู่แค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะคะ เอาคันนี้นะคะคุณว่าค่ะสวยนะคะสวยเดิมกริปนะคะสภาพพร้อมใช้พร้อมใบวิศวกรลงเล่มพร้อมใช้งานนะคะสำหรับสาวกคอกซิ่งเพลาลอยบรรทุกหนักห้าตันก็ไม่อยากให้พลาดสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากระโปรงยังร้อนๆนะการันตีจากศูนย์ก็ยังอยู่นะคะราคาเบาๆ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทออกรถศูนย์บาทฟรีดาวไม่ค้ำนะคะสอบถามเพิ่มเติมนะคะติดต่อเซลล์กุ้งได้เลยนะคะช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะน่ารักขยันดันเก่ง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หก สี่ สอง สี่ เก้า ห้า หนึ่ง นะคะเจอกับเซลล์กุ้งในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ